วันนี้จะให้ดูเรื่องของสติปัฏฐานสี่ที่ เมื่อกระทำแล้วเนี่ยจะเป็นการรักษาทั้ง ตนเองแล้วก็รักษาผู้อื่นไปด้วย พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วในกาลก่อน บุรุษจันทานวังสิกะ ยกไม้จันทาน วังสะตั้งขึ้นแล้ว ร้องสั่งผู้ช่วยซึ่งทำหน้าที่ถือถาดน้ำมันของเขาด้วยคำว่า เพื่อนถาดน้ำมันจงมา จงขึ้นไปสู่ไม้จันทานวังสะ แล้วทรงตัวอยู่ในเบื้องบน แห่งลำตัวของเราดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย บุรุษ เมธกะถาลิกะผู้ช่วยของเขารับคำว่าขอรับอาจารย์ แล้วขึ้นไปสู่ไม้จันทานวังสะ ดำรงตัวอยู่เบื้องบนแห่งลำตัวของอาจารย์ ภิกขุทั้งหลายลำดับนั้น จันทานวังสิกะบุรุษผู้เป็นอาจารย์ ได้กล่าวแก่ เมธกะ ถาลิกะบุรุษ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของเขาว่า สหาย เมธกถาลิกะเอ๋ย ท่านจงรักษาซึ่งเรา เราก็จะรักษาซึ่งท่าน เราคุ้มครองรักษาซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ จักได้แสดงซึ่งศิลปะด้วย จักได้ลาภด้วย และจักลงจากไม้จันทานวังสะได้โดยสวัสดีด้วย ภิกขุทั้งหลาย เมธกถาลิกบุตรนะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยได้ฟังดังนั้นแล้วได้กล่าวกะจันทานวังสิกะบุรุษผู้เป็นหัวหน้าของเขาว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้ดอก ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์จงรักษาตัวเองผมก็จะรักษาตัวผม เมื่อเราต่างฝ่ายต่างคุ้มครองรักษาตน ของตนอยู่อย่างนี้ จึงจักแสดงศิลปะได้ด้วย จักได้ลาภด้วยจักลงจากไม้จันทานวังสะได้โดยสวัสดีด้วย ภิกขุทั้งหลาย เธอพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ ด้วยคิดว่าเราจักรักษาซึ่งตน เธอพึงเจริญสติปัฏฐานด้วยคิดว่าเราจักรักษาซึ่งผู้อื่น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรักษาตนก็คือรักษาผู้อื่น เมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตน ภิกขุทั้งหลาย เมื่อรักษาตนคือรักษาผู้อื่นนั้นเป็นอย่างไรเล่า ข้อนี้หมายความว่า รักษาตนด้วยการเสพธรรมะ ด้วยการเจริญธรรมะ ด้วยการทำให้มากซึ่งธรรมะ นี่แหละ คือเมื่อรักษาตนอยู่ ก็จะมีผลเป็นการรักษาผู้อื่น ภิกขุทั้งหลายเมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตนนั้นเป็นอย่างไรเล่า ข้อนี้หมายความว่า รักษาผู้อื่นด้วยการอดทน ด้วยการไม่เบียดเบียน ด้วยเมตตาจิต ด้วยความรักใคร่เอ็นดู นี่แหละ คือเมื่อรักษาผู้อื่นอยู่ จะมีผลเป็นการรักษาตนด้วย ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราคิดว่าเราจะรักษาตนก็จงเจริญสติปัฏฐานเถิด เมื่อคิดว่าเราจะรักษาผู้อื่นก็จงเจริญสติปัฏฐานเถิด เพราะว่าเมื่อเจริญสติปัฏฐาน เพื่อรักษาตน ก็เป็นการรักษาผู้อื่น เมื่อเจริญสติปัฏฐานเพื่อรักษาผู้อื่น ก็เป็นการรักษาตน อย่างนี้แหละ ดังนั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย นะ เป็นเหตุให้ รักษาทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นไปด้วย ก็เลยมาดูเหมือน เราปัจจุบันเนี้ยเราพยายามทุกคนเนี่ยพยายามรักษาตนเองนะ ด้วยการ ป้องกันตนเองด้วยการใส่ หน้ากากนะบ้างด้วยการ ที่ว่าจะรักษาระยะห่างบ้างด้วยการ ทำความสะอาดนะ ร่างกายของเราให้ดีมือไม้ต่างๆอย่างนี้ นะ อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของร่างกายนะ แต่ตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันเป็นการรักษาทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ นะรักษาหมดเลย ขณะที่เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย จิตจะอยู่กับกาย จิตจะไม่ ฟุ้งซ่านส่งออกไปที่ไหนนะเมื่อจิตอยู่กับกายอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะ การปรุงแต่ง ไปในเรื่อง อกุศลบ้างนะในเรื่องต่างๆบ้างก็จะ ไม่เกิดขึ้นเพราะเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะรีบละ รีบบรรเทาไถ่ถอนทำให้สิ้นสุดไปทำให้ไม่มีเหลือ นะซึ่งอกุศลวิตกเหล่านั้น นะหรือวิตกต่างๆเกิดขึ้นมาถ้าเราเป็นผู้ ที่จะละ นะความอยากในการ สร้างอารมณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ย เราก็พยายามจะละจะทิ้งในทุกๆอารมณ์ ก็ทำให้ การพูดผิด นะคือมิจฉาวาจา คือการพูดโกหกบ้างการพูด ยุยงให้คนแตกกันบ้างการพูดคำหยาบบ้างการพูดเพ้อเจ้อบ้าง อันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะเรารักษา ตัวจิต ตัวความคิดไม่ให้ จิตเนี่ยไปคิดเรื่องไม่ดีนะ พอจิตคิดเรื่องไม่ดีปุ๊บเราก็รีบละรีบทิ้ง ดังนั้นเมื่อจิตของเราดีมีอารมณ์อันเดียวคืออยู่กับกาย วาจาเราก็จะดีไปด้วย พอวาจาเราดีมีสัมมาวาจาปุ๊บนะ ธรรมที่จะไหลไปสู่ธรรมก็คือ สัมมากัมมันตะ การงานที่ถูกต้อง นะการงานเราก็จะดี คือการฆ่าจะไม่เกิดขึ้นการขโมยจะไม่เกิดขึ้นการประพฤติผิดในกามจะไม่เกิดขึ้น อันนี้คือข้อปฏิบัติผิดทางกาย3อย่างก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นลักษณะอย่างนี้เป็นการที่เรา รักษาตนเอง นะ เหมือนเราปัจจุบันนี้ก็เลยมาเทียบกับปัจจุบันนี้ที่เราพยายามรักษากายของเรา นะเท่ากับเราก็ไม่เอาเชื้อไปส่งกับผู้อื่น นะหรือเรารักษาใจของเราไม่ให้โกรธไม่ให้โมโหเนี่ยเราก็ ไม่ไป นะส่งมิจฉาวาจาให้กับผู้อื่น ไม่ส่งมิจฉากัมมันตะให้กับผู้อื่น นะก็เป็นการรักษาผู้อื่นละนะ ชื่อว่าเรามีเมตตาละ เนี่ยอย่างที่พระองค์บอกว่า เมื่อรักษาผู้อื่นคือการรักษาตนเป็นอย่างไร พระองค์บอกว่ารักษาด้วยการอดทน นะ ด้วยการไม่เบียดเบียนด้วยเมตตาจิต ด้วยความรักใคร่เอ็นดู นะ เวลาเรา เกิดความไม่พอใจเราก็อดทน นะ เราก็มีเมตตา นะมีความรักใคร่เอ็นดูไม่พยายามเบียดเบียน ถ้าเราคิดว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นญาติสาโลหิตของเราเนี่ยนะ เป็นพ่อเป็นแม่นะเป็นบุพการีของเราเนี่ย นะ ความยับยั้งชั่งใจมันก็จะเกิดขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะ ดังนั้นถ้าเรามอง เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดเนี่ย เพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ย ว่ามีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยเสมอกัน ต่างก็มีความทุกข์เหมือนกันต่างก็อยากจะออกจากความทุกข์เหมือนกันนะ มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องเอาทุกข์ไปทับถมใส่เขา นะ หรือเอาอกุศลต่างๆเนี่ย ไปมอบให้กับเขา หรือเอาธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเนี่ย ไปมอบให้กับเขาคือการฆ่าการขโมยการประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดทางกายทางวาจา สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้น พวกเราทุกคนก็ต้องพยายามที่จะ ฝึกรักษาตนเอง ดังนั้นเวลารักษาตนเองเนี่ย วิธีง่ายๆที่พระองค์แนะนำก็คือดึงจิตอยู่กับกายอย่าปล่อยให้จิตเนี่ย มันฟุ้งออกไป คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทุกครั้งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยทุกข์เกิดขึ้นละ นามธรรมเกิดขึ้นละ มีขึ้น สักพักแปรเปลี่ยนหายไป ทุกอย่าง เกิดดับหมดเลย ไม่มีอะไรเป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวร นะ มีขึ้นมาแล้วก็หายไปมีขึ้นมาแล้วก็หายไป ดังนั้นให้เราพยายาม เห็น สัจจะความจริงเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ นะ เราก็จะ เป็นผู้ที่สามารถที่จะ ดำรงตนอยู่ได้อย่างมีความสุข แม้ สิ่งแวดล้อมรอบข้างเราเนี่ย นะ จะมีแต่ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีผู้คนที่ไม่ดี แบบพระองค์บอกว่าแม้เราจะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วย นะเดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีนะ แต่ผู้นั้นเนี่ยก็จะมี การอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวนะชื่อว่าเขาได้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ไปใส่ใจ คนนั้นคนนี้ไม่ไปใส่ใจสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ และยิ่งถ้าเชื่อว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม เหตุปัจจัยของ บุคคลนั้นจะเป็นอย่างนี้เหตุปัจจัยของเราจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเรามีหน้าที่เนี่ยใส่ใจตนเองสร้างกรรมของตนเองให้ดี ทำตนเองให้ดีรักษาตนให้ดี ผู้อื่นจะได้รับการรักษาไปด้วยโดยอัตโนมัติเลย นะดังนั้นเรารักษาตนเองด้วยการที่เราไม่โกรธ นะไม่ไปเกลียดคนนั้นไม่ไปโกรธคนนี้ไม่ไปว่าร้าย ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากกับคนนั้นคนนี้ไม่ไปทะเลาะวิวาท อันเนี้ยล้วนแต่เกิดจากการที่เรารักษาตนสำรวมใจ สำรวมอินทรีย์ทั้งสิ้น นะการอยู่ในสังคมก็จะอยู่ด้วยความผาสุก บางทีเราอยู่กับบ้าน นะบางทีเราก็ทะเลาะกับคนในบ้านบ้าง ไม่ใช่แต่ว่าเราจะทะเลาะกับคนข้างนอกบ้าน นะ คนในสังคมอย่างเดียว คนในบ้านเดียวกันในครอบครัวเดียวกันบางทีเราก็ขัดอกขัดใจกันนะทะเลาะกันก็มี นะ ดังนั้น เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน นะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีการฝึกฝนตนเองนะ เพื่อความอยู่ผาสุกนั่นเอง และความอยู่ผาสุกตรงเนี้ย มันเป็นความผาสุกทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายะ นะ ใน ภายภาคหน้าที่เรา นะ สิ้นอายุขัยกายแตกทำลายไป นะ เราก็ยังอยู่ผาสุกเพราะสิ่งนี้จะเป็นนิสัย จะเป็นเหตุปัจจัยเป็นนิสัยอุปนิสัยของเราเนี่ย ติดต่อเนื่องไป นะเพราะการที่เราได้สดับคำพระศาสดามีศรัทธาเห็นประโยชน์เห็นความสำคัญ แล้วก็มาฝึกนะเจริญสติปัฏฐานสี่ละความเพลิน นะ ตั้งจิตอยู่กับกายของเราลมหายใจ นะ ตามรู้อิริยาบถ รู้การทำงานในปัจจุบัน ด้วยการทำเพียงเท่านี้ ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น นะคนที่เกี่ยวข้องกับเราคนรอบข้างเราก็ได้รับอานิสงส์จากตัวเราไปหมด และถ้าทุกคนทำอย่างนี้ ก็เป็นสังคมที่ กำลังจะเป็นอริยะกำลังเดินมรรค หรือในที่สุดก็เป็นสังคมของอริยะ ก็จะมีแต่ความสุขเป็นสังคมที่มีความ เอื้อเฟื้อความอบอ้อมอารีนะความมีเมตตากันมีการให้อภัยกัน มองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรัก นะ ตัวเขาก็ผาสุกตัวบุคคลอื่นก็ผาสุก สังคมที่อยู่ก็มีแต่ความผาสุก นะมีแต่การเอื้อเฟื้อกันมีแต่การให้แบ่งปันกัน นะ ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ไม่หวงแหน ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้เกิดมาจากการฝึกตนทั้งสิ้น นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็เลย เน้นให้เราเนี่ยฝึกตนเองนะรักษาตนเอง พึ่งตนพึ่งธรรม นั้นก็ให้พวกเราเนี่ยพยายามนะ ฝึกตนเอง ให้มาก นะกระทำให้มากนะ เนี่ยอย่าง นัก แสดง นะ คนเนี่ยนะของสองคนเนี้ยนะอาจารย์กับศิษย์เนี่ย นะ อาจารย์ก็บอกศิษย์ให้รักษา อาจารย์ด้วยนะ ศิษย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ก็ต้องรักษาอาจารย์เองศิษย์ก็ต้องรักษาตัวศิษย์ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นมุมที่เราเนี่ยไม่ต้องไปรักษาคนอื่น นะ อย่าไปมองคนอื่นอย่าไปรักษาคนอื่นอย่าไปคอยระวังให้คนอื่นคอยระวังตัวเอง เราระวังตัวเราทุกคนก็ระวังตัวเองระวังตัวเองระวังตัวเองหมด ความเป็นอยู่ของเราก็จะเป็นไปกันได้ด้วยดี แต่ถ้าเราคอยไประวังคนอื่นเนี่ยมันจะเดี๋ยวมันจะเกิดการเพ่งโทษกันเกิดขึ้น นะ พอเป็นเกิดการเพ่งโทษก็ เกิดความไม่ผาสุก เกิดการไม่ผาสุกขึ้น ดังนั้นการเพ่งโทษเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลย ดังนั้นเมื่อ เกิดการปรุงแต่งอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยพยายามรีบละรีบทิ้งแล้วก็ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ กายของเราลมหายใจไม่ต้องไปปรุงอะไรต่อ นะ กลับมารู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก สิ่งที่คิดนึกขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ของเราเลย นะ มันเป็นความคิดอันหนึ่งที่เกิดแล้วก็หายไป นะ เราก็เห็นมันหายไป เราไม่ได้เป็นไปตามมัน มันกับเราคนละตัวกัน นะ ดังนั้นปัญญาตรงเนี้ยพยายามทำให้เกิดมีขึ้นในตน นะพยายามให้มันมีขึ้น นะเราจะได้ นะมีความผาสุกอันเกิดจากความเป็นอยู่นะบนโลกนี้ นะไม่งั้นเราก็จะมีแต่ความวุ่นวาย นะเห็นอะไรก็ ไม่ชอบใจไม่พอใจไปหมด นะ ดังนั้นเราจะมีมุมมองที่ มีแต่ความเป็นกุศล นะ ถึงใครก็จะทำอะไรให้ไม่ดีเราก็ อภัยทาน อเวรทานอภัยประชาทาน นะให้อภัยไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไป นะแล้วเราก็ดำรงตนของเราอยู่ทำหน้าที่ของเรา นะดูแลในส่วนของเรา นะให้ดี นะทำกิจของเราให้ดีต่อไป นะเนี่ยถ้าทุกคนเพียงแต่รักษาตนเองอย่างเนี้ยทำอย่างเนี้ย นะตัวเองก็มีความสุขสังคมก็มีความสุขด้วย นะและความเป็นอยู่ โดยรวมของสังคม ในภาพใหญ่ เป็นประเทศ นะหรือโลกใบนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ นะ วันนี้ก็ มอบพระสูตรในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ที่ นะ ทรงอุปมานะ เหมือนกับพวก นักเล่นกลนะหรือ พวกที่ต่อตัวกันขึ้นไปนะ พวกนั้น ต้องรักษาตัวของเขาเอง นะและพระองค์ก็ น้อมมาถึงเรื่องของสติปัฏฐานสี่ให้เรา รักษาตัวเองไม่ต้องไปรักษาผู้อื่น นะ การรักษาตนเองนั่นแหละเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย นะรักษาตนด้วยรักษาผู้อื่นด้วยในตัวเสร็จนะ
สติปัฏฐานบริบูรณ์เพราะอานาปานสติบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาวดังนี้ หรือว่าเมื่อหายใจออกยาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวดังนี้ก็ดี เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้าสั้นดังนี้ หรือว่าเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกสั้นดังนี้ก็ดี ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงจักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงจักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่จักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่จักหายใจออกดังนี้ ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติจักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติจักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขจักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขจักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารจักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารจักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่จักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่จักหายใจออกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกทั้งหลาย ว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตจากหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตจากหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจออกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย เราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่บุคคลผู้มีสติอันลืมหลงแล้ว ไม่มีสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ จักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ จักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ จักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ จักหายใจออกดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ จักหายใจเข้าดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ จักหายใจออกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้น ภิกขุชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะเป็นอย่างดีแล้ว เพราะเธอเห็นการละอภิชฌาและโทมนัสทั้งหลายของเธอนั้นด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ชื่อว่าทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้